ครับสวัสดีพบศิษยาภิบาลนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบหกมกราคมขอ พระเจ้าเปิดตา ใจของพวกเราพวกเราทุกคนที่อ่านและเข้าใจถ้อยคำ คำสอน จากพระคัมภีร์ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ห้าจนกระทั่งถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะครับลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ก็ เป็น เรื่องเกี่ยวข้องกับครั้งหนึ่งก็มีคน พระเยซูอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ในช่วงเวลา นะนั้น แล้วก็มีคนพูดเป็นไปได้ว่าเป็นสาวกของพระเยซูบอกว่า พระวิหาร ของพระเจ้าเนี่ยตกแต่งไว้ที่สวยงามมากและพร้อมกับชื่นชม ของถวายต่างๆที่ มีคนนำมา แต่พระเยซูเนี่ยก็ตรัสว่าวันหนึ่งเนี่ยวิหารนั้นจะต้องถูกทำลายลง มนุษย์มักจะดูที่ ภายนอกนะครับว่า วิหารหรือโบสถ์ตกแต่ง ไว้ ลงทุนสร้าง ด้วยวัสดุภายนอก ที่ทำไมครับ ที่ใช้เงินเยอะสวย นะครับหรืออาจจะดูที่เงินถวายที่คริสตจักร มีแล้วก็เข้ามา แต่พระเยซูมองที่ลึกลงไปเห็น ว่าวิหารแม้ว่าจะมีความ สวยงามภายนอก มีเงิน ของถวายมากมายแต่ คนยิวนั้นได้ทำไมครับทอดทิ้งและปฏิเสธพระเยซู แล้ว สาวกก็ถามต่อว่าการล่มสลายของกรุงเยรูซาเล็มจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และอะไรเป็นหมายสำคัญอันนี้เป็นที่มาที่ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าหมายสำคัญการอวสาน ทำไมผมจึงตั้ง หัวข้อว่าเป็นการอวสานของโลก ในเมื่อพระเยซูพูดถึงกรุงเยรูซาเล็มแท้ที่จริงเวลาพระองค์พูดถึงพยากรณ์ถึงการล่มสลายของกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ก็ พูดกล่าว เพิ่มถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับ การอวสานของโลกและการเสด็จกลับมาของพระองค์ด้วย มี นะครับหกหมายสำคัญที่พระองค์ได้ทรง ตรัสสอนบอก หรือเปิดเผยให้กับพวกเรา ผมคงไม่มีเวลาที่จะพูดทั้งหมดแต่ให้ดูคร่าวๆ หมายสำคัญที่หนึ่งนะครับก็เป็นหมายสำคัญทางด้านศาสนา ก็จะมีพระคริสต์ปลอม หรือพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้นอยู่ในข้อที่แปด นะเราก็ทรงทราบดีหลังจากที่พระเยซู เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ตลอดกว่า สองพัน ปีมีคนเป็นจำนวนร้อยนะครับที่อ้างตัวเองว่า ตัวเองนั้นเนี่ยเป็นพระมาสีหาหรือเป็นพระคริสต์ แต่ ให้เรามาดูพระเยซูได้เตือนพวก เราที่เป็นคริสเตียน ว่าเรามีท่าทีอย่างไร ถ้าเราได้ยินคน อ้างตัวว่าเป็นพระคริสต์ ใน หนึ่งจุดหนึ่ง อย่าถูกหลอก นะครับเราต้อง ไม่ ถูก คนเหล่านั้นที่จะพูดหลอกลวง ไม่ว่าจะ มาด้วยเขาเองอาจจะมาด้วยหมายสำคัญการอัศจรรย์ หรือมีวาทศิลป์การเทศนาที่ดีอย่างไรก็ตาม ใน หนึ่งจุดสอง อย่าตามเขา นะอันนั้นเป็นคำใช้คำว่าเตือน พวกเราที่เป็นคริสเตียน ที่เราเองจะต้องระมัดระวัง นะ การที่จะไม่ถูกหลอกได้นั้นที่ดีที่สุดนั่นก็คือการที่เราเองจะต้อง มีความรู้ในพระวจนะของพระเจ้า และการที่เราจะไม่ถูกหลอกได้ง่ายและไม่ตามไปคนพระคริสต์เท็จนั้นก็คือโดยที่เราเองจะต้องมีผู้เลี้ยงหรือผู้นำ ที่จะคอยช่วยชี้แนะเรา อันนั้นเป็น ประการที่หนึ่งประการที่สองเรื่องการเมืองก็คือสงครามกับการจลาจล พวกเราไม่ต้องพูดถึงถ้าเราอ่านข่าวในปัจจุบัน นั้นเราจะเห็น รู้ นะครับว่าทั่วโลกเดี๋ยวนี้ปัจจุบัน ไม่มีความสงบสุข มีสงคราม นะครับแล้วก็มีการจลาจลที่เกิดขึ้น ในเมืองในประเทศหลายหลายประเทศทั่วโลกและสงครามล่าสุดที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้หลายคนต้องกลัว และ กลัวว่าจะนำ มาถึงสงครามโลกครั้งที่สองก็คือรัสเซีย กับยูเครน พระเยซูเตือนพวกเราที่เป็นคริสเตียน คืออย่าให้ตื่นตระหนก อย่าตกใจ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่หลีกไม่ได้ แต่สำคัญคือพวกเราจะต้องไม่ ตื่นตระหนกตกใจ อันนั้นเป็นคำ ที่พระเยซูคริสต์ได้เตือนพวกเรา ประการที่สามครับสายที่สามคือภัยพิบัติทางธรรมชาติพระคัมภีร์พูดในบรรยายในข้อที่สิบเอ็ด บอกว่ามีแผ่นดินไหว มีการทานอาหาร มีโรคระบาด สิ่งที่น่าสะพรึงกลัว นะครับที่อยู่บนท้องฟ้าซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไร ในสิ่งที่ พระคัมภีร์หรือพระเยซูกล่าวถึงแต่สิ่งที่เราได้เห็นเราไม่ต้องเราไม่ ปฏิเสธ ปัจจุบันนี้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในระดับ หก เจ็ด นะครับ มากมายทั่วทั้งโลกและบ่อยขึ้นการการดานอาหารไม่ต้องพูดถึงโรคระบาดล่าสุดที่เกิดขึ้น ที่ฆ่าชีวิตของคนเป็นจำนวนหลายล้านคนนั่นก็คือเรื่องของโรคโควิดและดูเหมือน มันจะ รุนแรงมากยิ่งขึ้น หมายสำคัญที่สี่ครับคือคริสตจักรคริสตจักรนะครับจะถูกข่มเหงหรือคริสเตียน ในข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบเก้าและพระเยซูก็พูดถึงเรื่องนี้ นะครับ ไว้ จำนวน หลายข้อด้วยกัน เราได้เห็นหนึ่งคือหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง สิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้คริสตจักรหรือผู้เชื่อถูกข่มเหงก็พระองค์มีพระประสงค์ คือเกิดเพื่อท่าน นะแก่ท่านเพื่อเป็นพยานหมายถึง เมื่อเราเองถูกข่มเหง ไม่ใช่หมายถึงคริสเตียนจะหยุด ปิดปาก เก็บตัวเอง ไม่ไม่เปิดเผยตัวเองแต่แต่ตรงกันข้ามคริสเตียนจะต้องฉวยโอกาสนั้น ที่จะเป็นพยาน นะครับเรื่องของ พระเยซูคริสต์เจ้า การประกาศเป็นสิ่งที่จำเป็น และเป็นสิ่งที่คริสเตียนที่ต้องผูกพันที่จะต้องทำ สี่จุดสอง ครับ พระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วย ในข้อที่สิบห้า เราจะให้ปากและปัญญาแก่เจ้า การที่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริง นะเราดูพระธรรมกิจการที่เปโตรกับยอห์นถูกจับไปต่อหน้าสภา แล้วเขาก็ก็พูดเป็นพยานเรื่องของพระเยซู คน นักศาสนาผู้นำศาสนาก็แปลกใจว่าคนเหล่านี้ไม่มีการศึกษาเป็นคนสามัญ เอาคำพูดและปัญญาสติปัญญามาจากไหน อันนี้เป็นคำสัญญา ที่พระเจ้า นะครับให้กับพวกเราและพระองค์ก็ทรงสัญญากับพวกเราในช่วงสถานการณ์ ที่เราเองถูกข่มเหง ในช่วงที่เราเอง นะครับ ถูกเกลียดชัง เมื่อเรา ในช่วงนั้น การพูดและเป็นพยาน นั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายที่จะทำแต่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะให้ปาก หรือใช้ปากเรา และให้คำพูดแก่เรา ในการที่จะทำไมครับเป็นพยานเรื่องพระเยซู สี่จุดสาม ครับทรงปกป้องเราในข้อที่สิบแปดแต่ผมของท่านสักเส้นหนึ่งจะเสียไปก็หาไม่ได้ พระเจ้าให้หลักประกัน นะครับเพราะพระองค์จะทรงปกป้องเรา ไม่มีผู้ใดที่จะ ทำร้ายและเอาชีวิตของเราได้ ถ้าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะปกป้องรักษาเรา ถ้าเรากล้าที่จะพูด เปิดปากเป็นพยานให้พระองค์ใช้เรา ขณะที่เราเองกำลังถูกข่มเหง และเอาชีวิต ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต ไม่มีผู้ใดทำร้ายเราได้ สี่จุดสี่ ครับทรงให้เราอดทน เพื่อรักษาความรอด นะครับในข้อที่สิบเก้าการอดทนเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดถึง และพระคัมภีร์บันทึกไว้มากมายในช่วงที่เราถูกข่มเหง นะครับ พวกเราต้องอดทน เพื่อรักษาความ รอดชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าให้กับพวกเราไว้ แล้วสมัยสำคัญที่ห้าครับท้องฟ้า ปรากฏการณ์ สถานสะเทือนสถานแผ่นดิน เบื้องล่างก็มีเสียงแล้วก็มีความทุกข์นะครับ มากมายอยู่ในข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบแปด นั้นก็เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องใดในรายละเอียด นะครับข้อที่สุดท้ายที่สำคัญอันหนึ่งนั่นก็คือหมายสำคัญเกี่ยวข้องกับประเทศอิสราเอล ต้นมะเดื่อผลิตใบมะเดื่อเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึง ประเทศอิสราเอล ว่าวันหนึ่งที่เขาสูญเสียชาติถูกทำลาย ในปีคศเจ็ดสิบ กระจัดกระจายไปทั่วโลกพระเยซูพูดพยากรณ์ว่า พวกประเทศอิสราเอลจะกลับมา รวมชาติ และก่อตั้งประเทศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและนั่นก็เป็นคำสำเร็จ เกิดขึ้นจริง ในวันที่สิบสี่พฤษภาคม ในปีหนึ่งเก้าสี่แปด แล้วพระเยซูก็พูดว่าถ้าเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นให้รู้ว่า เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จ มานั้น ใกล้เข้ามาแล้ว ขอพระเจ้าอวยพร พระวจนะของพระองค์ และ คำสอนวันนี้ให้เรามีท่าทีปฏิบัติตัว อย่างถูกต้อง ต่อการที่ เหตุการณ์ต่างๆ ของการอวสานของโลกที่จะใกล้เข้ามาคริสเตียนจะต้องมีชีวิตที่ติดสนิท ใกล้ชิด เพื่อเราจะได้ มีความเชื่อในพระเจ้า และรักษาไว้จนกระทั่งถึงที่สุด